สวัสดีค่ะทุกคน เมื่อวานหลังจากที่ข่อยไปเก็บเห็ด Parasol มานะคะ หรือว่าบ้านเฮาเรียกว่าเห็ดร่มนั่นเองค่ะ สังเกตเบิ่งดีๆเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าผู้ใดบ่เคยเก็บจ้ะ ในขามันที่ข่อยกำลังตัดออกนี่ค่ะ มันสิมีวงแหวนอยู่เนาะค่ะ ถ้ามันมีวงแหวนแสดงว่ากินได้เนาะค่ะ ถ้าบ่มีวงแหวนคือเห็ดพิษนะคะ พี่น้อง อย่ากินสุ่มสี่สุ่มห้าเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ค่ะข่อยสิมาชุบแป้งทอดค่ะพี่น้อง เพราะว่าแม่ย่าข่อยก็มักเนาะค่ะข่อยก็มักนำค่ะ ชุบแป้งทอดกรอบนะคะ จิ้มกับน้ำจิ้มไก่ค่ะพี่น้อง เฮ็ดเป็นอาหารว่างกินเล่นเนาะค่ะพี่น้องแซ่บหลายค่ะ จริงๆ Parasol ก็เฮ็ดได้หลายอย่างเนาะพี่น้อง แต่ว่าครอบครัวข่อยเพิ่นมักชุบแป้งทอดกรอบค่ะพี่น้อง นี่ค่ะเบิ่งแหน่พอชุบแป้งทอดเสร็จโอ้ยพี่น้อง เหลืองกรอบนอกนุ่มในเนาะค่ะ จิ้มกับน้ำจิ้มไก่ อืมข่อยบ่อยากสิบอกเลยพี่น้องแซ่บแฮงค่ะ มาเด้อจ้า